สวัสดีครับ ยามเที่ยงครับ วันนี้ ดู ผู้คนมากมายเหลือเกิน มาเที่ยวพระบรมมหาราชวัง หรือวัดพระแก้วนะครับ เยอะมากเลย รถติดมากมาก
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกัลยาณไมตรี
ทั้งไทยและเทศ ส่วนมากจะเป็นต่างประเทศเยอะ ครับ กลับรถก็ยาก นี่แหละครับเสน่ห์ของเมืองไทย ใครๆก็อยากมาเยือน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ผู้คนทั่วโลกอยากมามากที่สุด นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกัลยาณไมตรี
แดดร้อนๆก็มากันโอ้ติด เหลือเกิน ครับ จบการรายงาน จากอยู่ไสนอเมื่อนี้ ขอบคุณครับ